สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนหาเงินฟรีเข้าทูมิวเล็ตจากแอปหาเงินมาใหม่ในตอนนี้เลยนี่นะครับใครที่ยังไม่เคยทํารีบทําด่วนเลยนี่เองนะครับมันมีการถอนเงิน2แบบนะครับจะเป็นแบงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็จะเป็นเหรียญนะครับสามารถถอนเข้าทูมิวเล็ตได้โดยตรงเลยนี่เองนะครับแล้วนะครับผมใครที่ดาวน์โหลดใหม่ตรงนี้นะครับผูก ID นะครับผมจะได้มาอยู่ที่20บแบงก์เขียวแล้วนั่นเองนะครับสามารถนะครับผมแลกเปลี่ยนเป็นทูมิวเล็ตได้เช่นกันเลยนั่นเองนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์โหลดกันใจ ด่วนๆเลยนะแล้วสําหรับวิธีการดาวน์โหลดนะครับผมนี่นะครับกดเข้ามาที่คําอธิบายนะครับผมจะเห็นตรงนี้นะครับแอปสร้างไรายได้เสริมนะครับผมโหลดได้ที่นี่นะครับทุกคนลิงก์สีฟ้าตรงนี้นะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับผม พอเราเข้ามาแล้วนะครับทุกคนก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับผมคําว่ารับด่วนนั่นเองนะครับหรือว่าจะกดดาวน์โหลดตรงนี้ด้านล่างก็ได้เช่นกันนะครับผมนี่นะครับนี่นะครับทุกคนก็จะเป็นแอปตัวนี้นะครับเราสามารถนะครับผมเข้ามาดาวน์โหลดได้ที่ Google Play Store เลยนั่นเองนะครับไม่ใช่แอปหลอกลวงนะครับผมเพราะว่ามีให้ดาวน์โหลดใน Google Play นะครับก็ตรวจสอบมาแล้วนั่นเองนะครับทุกคนก็นะครับผมมันเป็นแอปมาใหม่เลยนั่นเองนะครับ พอเราเข้ามาแล้วนะครับทุกคนหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับอย่างแรกนะครับให้เรามากดนะครับผมที่รูปนี้นะครับทุกคนเหมือนเป็นรูปคนนะครับแล้วก็จะเป็นตั้งค่ากดเข้าไปเลยนะครับให้เรานะครับผมเข้ามาลงทะเบียนก่อนเลยนะครับก็จะมี Facebook แล้วก็ Google นะครับก็เลือกเลยนะครับผมว่าเราจะลงทะเบียนผ่านอะไรนั่นเองนะครับ เรียบร้อยนะครับทุกคนหลังจากที่ครับผมที่เราลงทะเบียนเสร็จแล้วเราก็จะได้นะครับผมรับเป็นรางวัลมานะครับก็จะเป็นเหรียญนะครับผมแล้วก็แบงค์นะครับทุกคนจะเป็นแบงค์สีเขียวนะครับสามารถถอนเข้าทูบมิลเลนได้นะครับทุกคนเก็บสะสมแลกเปลี่ยนได้เลยนะครับสาหรับแอปตัวนี้นะครับเป็นแอปหาเงินมาใหม่ล่าสุดในตอนนี้เลยนี่นะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับทุกคนหน้าตาแอปนะครับผมจะเป็นแบบนี้เลยนะครับอย่างแรกเลยนะครับผมสําหรับใครที่ดาวน์โหลดมาใหม่นะครับเราสามารถนะครับผมมาผูก ID ตรงนี้ได้นะครับก็นะครับทุกคนกดเข้าไปเลยนะครับผมแล้วก็ใส่ตามนี้ได้เลยนะครับนี่นะครับทุกคน1 0 2 4 3 9 6 8นะครับใส่ไปตามนี้นะครับเราจะได้รับแบงค์สีเขียวมานะครับผมจำนวนอยู่ที่20แบงค์นั่นเองนะครับตรงนี้นะครับผมสามารถนะครับผมเก็บสะสมถอนเข้านะครับผมแลกเปลี่ยนเป็นทูมอนี่วอลเล็ตได้นั่นเองนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับผมก็ไม่ได้บังคับนะครับใครจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่ว่าคนที่ใส่ก็จะได้รับพิเศษพิเศษมานั่นเองนะครับผมก็นะครับทุกคนสามารถนะครับผมแลกเปลี่ยนได้นะครับจะเป็นนี่นะครับแบงค์สีเขียวแล้วก็จะเป็นเหรียญตรงนี้นั่นเองนะครับสามารถนะครับผมเก็บสะสมได้นะครับแล้วก็นะครับทุกคนแอปตัวนี้นะครับผมมันจะเป็นแอปสร้างรายได้เสริมออนไลน์ง่ายๆนะครับจากการเล่นเกมตรงนี้นะครับเราสามารถกดเล่นเกมตรงนี้ได้เลยทันทีนะครับผมนีนะครับเกมนะครับผมก็จะเป็นเกมปล่อยผลไม้แบบนี้นั่น ก็พยายามนะครับผมไม่เอาเอาอันที่เหมือนกันนะครับผมมาอยู่ใกล้กันนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับทุกคนนี่นะเราก็สามารถนะครับผมเล่นไปเรื่อยๆได้เลยนะครับผมนี่นะครับทุกคนแค่นี้นะครับสามารถใช้เวลาว่างของเราให้เป็นประโยชน์ได้เลยนะครับก็นะครับทุกคนเราก็สามารถนะครับผมเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะลองเล่นสักพักนึงก่อนนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เรียบร้อยนะครับทุกคนหลังจากที่เราเล่นเสร็จนะครับผมจนผ่านด่านนะครับเราก็จะได้ร <to> <sh> to ับนะครับผมเป็นเหรียญมานะครับนี่นะครับทุกคนสามารถกดรับรางวัลตรงนี้ได้เลยนะครับสําหรับกดรับรางวัลนะครับมันจะมีโฆษณานะครับเราก็ดูจนจบได้นะเดี๋ยวถัดไปนะครับเราไปดูนะครับผมวิธีการหานะครับผมพวกเหรียญหรือว่าแบงก์กับวิธีอื่นๆกันบ้างนะครับทุกคนสําหรับตรงนี้นะครับผมเลยเรามากดเข้ามาดูกันนะครับอันนี้นะ สำหรับตรงนี้นะครับจะเป็นการนะครับผมทําภารกิจนะครับทุกคนเราสามารถนะครับผมทําภารกิจตรงนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมครับภารกิจนะครับผมขึ้นอยู่ตามนี้เลยนะเอนะครับสามารถนะครับผมทําได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเวลาออนไลน์นะครับหรือว่านะครับผมการทําภารกิจนะครับผมรวมผลไม้เล่นเกมนะครับผมประมาณนี้นะครับที่สําคัญนะครับเราจะได้หัวใจตรงนี้มาด้วยนีเอนะครับสามารถนะครับผมเข้ามาทําได้นะครับผมเป็นภารกิจนะครับแล้วก็นะครับผมอันนี้นะครับ สำหรับอันนี้นะครับผมน่าจะเป็นการเก็บแต้มนะครับทุกคนเราก็จะได้นะครับผมตามนี้เลยนั่นเองนะครับผมสาหรับเวลามันก็จะนับถอยหลังอยู่นะครับสาหรับการเก็บแต้มตรงนี้นะครับผมลองมาทํากันดูได้นะครับอันนี้ก็จะได้เป็นแบงค์สีเขียวนั่นเองนะครับทุกคนแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับการรับเหรียญนะครับผมเราก็ต้องทาภารกิจประจําวันให้ครบ100ก่อนนั่นเองนะครับสาหรับการทําภารกิจประจําวันก็น่าจะตรงนี้นั่นเองนะครับทุกคนนี่นะครับให้มันครบถึง100ตรงนี้นะครับผมถึงเราจะรับเหรียญได้นั่นเอง แล้วก็นะครับผมสําหรับหัวใจ5ตรงนี้นะครับก็จะเป็นงานตอบโต้เหมือนเดิมนะครับผมรอนะครับทุกคนให้มันเต็มหลอดนะครับผมเหมือนเดิมนะครับเราก็จะได้รับหัวใจมาเนเองนะครับผมประมาณนี้นะครับถ้าจะสังเกตเห็นนะครับผมว่ามันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะแล้วหัวใจที่เราได้มานะครับเราสามารถนะครับผมเอามาแลกเป็นแบงค์เขียวตรงนี้ได้นะครับด้านล่างนะครับทุกคนเห็นไหมครับการเก็บหัวใจนะครับผมเอามาแลกเป็นแบงค์เขียวตรงนี้ได้เลยนะครับดูแต่ละอันนะครับ เก็บหัวใจ10หัวใจนะครับเราจะได้นะครับผมอยู่ที่15แบงค์เขียวเลยนี่เองนะครับดูนะครับทุกคนมีเก็บสะสมนะครับถึงอยู่ที่2,000ดวงเลยนะครับประมาณนี้นะครับลองมาทํากันดูได้นะแล้วที่สําคัญนะครับผมสําหรับใครนะครับที่เป็นสายนะครับผมเชิญเพื่อนเข้ามานะครับผมสามารถนะครับผมทําได้เลยนะครับอันนี้นะครับผมไปแนะนําเพื่อนตามกลุ่มต่างๆก็ได้นะครับหรือว่าเป็นเพื่อนของเราจริงๆนะครับ สำหรับการแลกเปลี่ยนเป็นทูมิเนอเลตนะครับมี2แบบนะครับผมจะมีแบงก์ตรงนี้แล้วก็จะเป็นเหรียญตรงนี้นะครับสำหรับแบงก์อาจจะถอนยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมีภารกิจให้เราทำนั่นเองนะครับส่วนเหรียญนะครับทุกคนสามารถถอนได้เลยนะครับผมขั้นต่ําอยู่ที่1บาทเท่านั้นนะครับก็เข้าทูมินิโดยตรงเลยนั่นเองนะครับลองมาศึกษามาดูกันได้นั่นเองนะครับผม